เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
แปดนาฬิกาแปดนาทีไทยป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ราย น้อยกว่ารักษาหาย ทำสถิติหายป่วยมากกว่าการติดเชื้อใหม่ตลอดทั้งสัปดาห์ ขณะวันนี้เสียชีวิตถึง สองร้อยเก้าสิบสอง ราย เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อย ราย แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีทั่วโลกติดเชื้อโควิด สิบเก้า และกว่า สองร้อยสิบหก ล้านราย ตายอีกกว่า สี่จุดสี่ ล้าน สหรัฐยังเพิ่มสูงต่อเนื่องป่วยถึง หนึ่งจุดแปด แสนรายต่อวัน ไทยขยับขึ้นอันดับ สามสิบเอ็ด ของโลก แปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีโฆษกรัฐบาลวอนม็อบอย่าทำผิดกฎหมายชี้เรียกร้องประชาธิปไตยแต่ต้องยึดหลักกฎหมายด้วยหวั่นการรวมตัวจำนวนมากเสี่ยงการระบาดโควิด สิบเก้า ย้ำนายกรัฐมนตรีพร้อมแจงศึกซักฟอกทุกข้อกล่าวหา ล่าสุด แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาที ธานิวันนายกสมาคมภัตตาคารเร่งรวบรวมรายชื่อพนักงานเข้ารับการฉีดวัคซีนหลังสบคปลดล็อกนั่งร้านอาหารแบบมีเงื่อนไข หนึ่ง กันยายนนี้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup